สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ผมไปเห็นรูปกุมารทององค์นี้เปิดประมูลอยู่ในเว็บจีพระนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเปิดประมูลเป็นกุมารทองไม่รู้ที่ แต่เผอิญเผอิญว่ากุมารทองวัดนี้ผมรู้และเคยไปเอามาจากวัดตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อยังอยู่ละครับ กุมารทององค์ในรูปคือกุมารทองของหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ กุมารทองของหลวงพ่อเงินเนี่ยจะมีหลายเนื้อ มาตรฐานเลยก็จะเป็นเนื้อดินแบบที่เห็นในรูป สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ กุมารทองของท่านมักจะถือถุงเงิน และว่าจะต้องมีกระพวนข้อเท้าเสมอ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นหล่อโรงงาน แบบนี้จะถือว่าสวยที่สุด จะทรงแบบเด็กในวังนะครับ ไว้หัวจุกแล้วก็มีทับทรวง รวมทั้งเครื่องทรงทุกอย่าง อันนี้จะเป็นคล้ายๆกุมารเทพเลย ส่วนองค์สุดท้ายที่จะเอามาให้ดูก็คือองค์เจ้าปัญหาที่ยังไม่รู้ที่เนี่ยแหละครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆและการทำมืองอๆแบบเนี้ยจะอยู่ในกุมารทองของหลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามง่าม จังหวัดนครปฐม แล้วทำไมหลวงพ่อเงินถึงได้เอามาทำคล้ายๆกับหลวงพ่อเต๋แบบนี้ล่ะครับ เรื่องนี้มีคำตอบ หลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นลูกศิษย์เรียนวิชาทำกุมารทองมาจากหลวงพ่อเต๋โดยตรงเลยครับ รวมทั้งในการสร้างกุมารทองครั้งแรกเนี่ยหลวงพ่อเต๋ก็ได้มาปลุกเสกร่วมด้วย หมายถึงว่าเป็นการปลุกเสกที่อาจารย์จะมาร่วมเฉพาะครั้งแรก และครั้งถัดไปหลวงพ่อเงินก็จะมีหน้าที่ปลุกเสกด้วยตัวของท่านเอง ผมจะให้ดูตั้งแต่เนื้อดินเผานะครับ จะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้เห็นภาพกันชัดๆ องค์เดียวเดี่ยวๆกันไปเลย กุมารทองหน้าตายิ้มแย้มถือถุงเงิน ด้านหลังก็จะมีคำว่าหลวงพ่อเงินนะครับที่ฐาน ส่วนการนุ่งผ้านี่ก็เหมือนนุ่งผ้าแบบเด็กชาวบ้าน ยังไม่ถึงขั้นกุมารทองในรั้วในวังแต่อย่างใดสำหรับรุ่นนี้นะ นี่คือฐานด้านล่างครับผม คล้ายๆกับมีตราประทับหมึกบางอย่าง คราวนี้มาถึงกุมารทองเด็กชาววังบ้าง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีอยู่ในตลาดเยอะสุดสำหรับเนื้อโลหะนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อดินที่มีเยอะสุดก็คือองค์ที่แล้วนั่นเอง เอาด้านหลังก็มีคำว่าเงินอยู่ที่ฐานด้านหลังเหมือนกัน แหม่เหมือนเป็น character เลยนะครับ และองค์นี้ก็จะทำมืององอเหมือนกับกุมารทองของหลวงพ่อเต๋ เพียงแต่ว่าอีกข้างจะถือถุงเงิน อ่ะ ใต้ฐานก็น่าจะอุดผงอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นผงดินเจ็ดป่าช้าหรือว่าผงพรายอะไรสักอย่างหนึ่ง คราวนี้มาถึงกุมารทององค์พระเอกของงาน กุมารทองพิมพ์นี้จัดว่าเป็นพิมพ์ที่หายากที่สุดของหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำแล้วล่ะครับ ส่วนใหญ่จะออกจากวัด คือหมายถึงว่าคนที่จะได้เนี่ยต้องไปเอาที่วัดเท่านั้น ถ้าหากว่าท่านไปเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงิน โดยไม่ได้เดินทางไปเช่าถึงวัด อาจจะไปเช่าที่ศูนย์พระหรือ เช่าที่ไปรษณีย์ก็จะไม่มีพิมพ์นี้ให้เช่าหรอกครับท่านผู้ฟัง พิมพ์นี้ถือเป็นพิมพ์เฉพาะกิจที่หายากแล้วก็น่ารักพิมพ์หนึ่งเลย ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อโลหะที่ชัดเจนนะครับ แต่ที่แปลกก็คือด้านล่างเนี่ยจะมีการอุดผงแล้วก็หล่อโลหะทับ อ่ะ ชมรูปด้านข้างกันไปก่อนครับ รูปสตูดิโอนี้ต้องขอชมเลยนะครับว่าคนถ่ายรูปถ่ายเก่งแล้วก็ถ่ายสวยเห็นได้ทุกซอกทุกมุมเลยครับ ด้านล่างก็อย่างที่ผมบอกก็จะมีเนื้อโลหะปิด แต่ว่าในเนื้อโลหะก็จะมีเนื้อดินใส่ไปด้วยนะ แต่สามารถเอาโลหะมาอุดได้อีกทีหนึ่ง ถือว่าเป็นอัจฉริยภาพของผู้สร้างโดยแท้ครับ สำหรับคาถาบูชากุมารทองที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ผมไปรับมากับมือจากวัดเลยทีเดียว วิธีการก็คือตั้งนะโมสามจบแล้วท่องว่า จิเจรุนิจิตตังเจตสิ ตังรูปัง นิมิตตัง กุมาโรวา แล้วก็เอ่ยชื่อของกุมารทองที่เราตั้งชื่อไว้ให้ ว่าเจ้ากุมารทองลูกพ่อ เจ้าทอง เจ้าเงิน หรือชื่ออะไรก็ได้ ลงท้ายด้วยคำว่า อาคัจฉาหิเอหินะมะพะทะ ถือว่าเป็นการจบกระบวนการการเชิญ สำหรับผมไม่ได้ใช้คาถาหรอกครับ ก็คือตั้งชื่อแล้วก็เรียกมาเลย เชิญมารับพวกเครื่องเส้นจำพวกขนมนมเนยอาหารอะไรประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปวิธีเลี้ยงกุมารทองให้ดูอีกทีหนึ่ง หลวงพ่อเงินท่านเป็นต้นตำรับของเครื่องรางจังหวัดราชบุรียุคหลังเลยครับ เรียกว่าเครื่องรางเนี่ยท่านมีแทบจะครบทุกชนิด ปัจจุบันท่านได้ละสังขารไปนานหลายปีแล้ว ผมก็ทำคลิปไปก็คิดถึงท่านไปนะครับ สมัยนั้นเนี่ยผมไปที่วัดท่านเนี่ยหลายครั้งเลย ผมก็ขอจบคลิปด้วยอาจารย์สายกุมารทองของหลวงพ่อเงิน ก็คือหลวงพ่อเต๋คงทอง นัมเบอร์วันกุมารทองของประเทศไทย วันนี้ก็ขอจบคลิปและลาไปก่อน สวัสดีครับ